สวัสดีครับก็จะมาสอนการครับกดการผู้ติดตามครับเพื่อการเพิ่มผู้ติดตามตัวนี้นะของตัว ไอ จี แล้ว Instagram นั่นเองก็ใครที่อยากมีผู้ติดตามแบบนี้แล้วเป็นเด็กไอดอลครับแล้วก็ช่วยเปิดการมองเห็นให้กับตัว ไอ จี แล้วว่าใครที่อ่า สมัครกับเขามาใหม่เนี่ยยังไม่มีผู้ติดตามครับอยากปั๊มผู้ติดตามให้ดูเออเขาดูความน่าถือก็เพิ่มความน่าถือกับตัวเขาก็สามารถไปทำได้ง่ายนะครับก็มาดู มาดูที่เขาของเราแล้วก็มากดเข้าล็อกลิงก์อย่างนี้ก็เป็นลิงก์ของเราแล้วกดเข้าล็อกเข้ามาครับ มาที่ตัวไซต์ เค เอ็ม นะผมก็ทำการสมัครสมาชิกก่อนนะที่ไม่เคยเป็นสมาชิกก็กดเข้าที่สมัครสมาชิกนี้เนาะ แล้วก็กรอกข้อมูลในการสมัครครับชื่อใช้งานครับที่เป็นวรผ่านก็ยืนยันทั้งหมดทั้งสองตรงนี้ก็ติ๊กคำว่าอย่าใช้โปรแกรมอนุมัติแล้วก็ฉันที่อ่านข้อเงื่อนไขทั้งหมดเนาะ ก็กดสมัครสมาชิกไปครับในส่วนนี้ก็เป็นสมาชิกตัวเว็บไซต์เรียบร้อยก็มากรอกข้อมูลที่สมัครเมื่อกี้ก็คือชื่องานก็ผ่านแล้วกดลงชื่องานไปเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการลงชื่อเป็นการครับหน้าเว็บไซต์เรียบร้อยก็มาดูที่หมวดหมู่นะก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็รายต่างๆก็มีตัว YouTube TikTok Instagram แล้วก็ Twitter ต่างๆนะก็ใช้เลือกว่าใช้ในตัวของ TikTok นะครับ เพื่อขอรับตัวของ Twitter ตรงนี้เนาะแล้วว่า ไอ จี ครับ เมื่อเราเลือกหมวดหมู่ซึ่งเราใช้งานแล้วเราก็มาดูที่บริการของ ไอ จี แล้วก็ Instagram แนะนำแล้วก็จะเลือกวิธีการปั๊มผู้ติดตามตรงนี้นะครับก็มาเอาลิงก์ของเรานะก็คือลิงก์ตัวนี้ครับก็มันก็คลิกเข้ามาก็มาวาง ในช่องคำบริเวณครับตอนนี้ก็จะเป็นปริมาณการปั๊มขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะผมก็ทำการปั๊มสักประมาณ ห้าคนให้ดูครับราคาอยู่ที่สามสิบห้าบาทกดซื้อนะครับ อ่ะเมื่อเพื่อนกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะเขียนว่า ระบบได้รับคำซื้อไปแล้วนะครับคือแปดเจ็ดห้าครับสามเจ็ดสี่นะตัวนี้ก็จะเป็นบริการของ Instagram บริการแนะนำนะ แล้วก็มีการรับประกันที่สามร้อยหกสิบห้าวันครับตัวนี้ก็เป็นปริมาณของเราห้าร้อยคนเนาะ แล้วก็รวมผู้ติดตามเดิมคนที่อยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อยสาม คนก็รอยอดขึ้นสักครู่เนาะ ก็อยู่ที่ประมาณสี่ห้านาทีตัวนี้ก็เป็นการเพิ่มยอดให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ อ่ะก็รอยอดขึ้นทำสอนใช้งานในตัวไซต์ของใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวยังไม่มียอดเงินในการใช้งานตัวนี้ก็กดที่ข้างบนนะครับเป็นช่องทางการเติมเงินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ตรงเนาะ ตัวนี้ก็มีตัวสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet ครับอังเปา Wallet หรือว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนาะ ว่าช่องทางสุดท้ายก็เป็นการเติมเงินต่างประเทศพวกเดบิตคอร์ครับแล้วก็ซุกเงิน ยืมต่างๆก็สามารถเติมเงินได้เช่นกันเนาะ การเติมมาแล้วก็เป็นประวัติการเติมต่างๆทั้งหมดครับก็สามารถดูที่ตรงนี้ได้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวก็สังเกตว่าก็จะมีการแจ้งเตือนครับเข้ามาว่ามีการกดครับเออมีการเพิ่มติดตามเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นเรื่อยๆที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้ก็ขึ้นจนครบที่เราซื้อไว้เลยเนาะ ก็รอระบบมาทำการปั๊มให้เราจนครบเลยครับ แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันการแนะนำเพื่อนที่หน่อยนะตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันการแนะนำเพื่อนจากเว็บไซต์ครับก็สามารถค่าล็อกลิงก์ตัวนี้นะ ให้เพื่อนสมัครครับแล้วก็จะได้ค่าแนะนำแล้วก็ค่าแนะนำอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นต์นะการจ่ายค่าตามที่หนึ่งบาทครับก็สามารถมากดเปิดก่อนตรงนี้เป็นการใช้งานฟรีหรือว่าปั๊มฟรีในเว็บไซต์ได้เลยเนาะ อ่าตอนนี้ก็ยังการปั๊มมาเราเรื่อยๆจนครบเลยครับก็ใครสนใจใช้งานตัวเว็บไซต์ได้มันไปลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ให้ครับตัวเว็บไซต์ ก็มีมาครับใครที่อยากจะมีผู้ติดตามแบบนี้ก็ไปไฟโดยที่เราไม่ต้องใช้รหัสในการปั๊มแล้วก็ทำให้เสียที่เขาจะบินเพราะว่ามีปัญหาเพราะว่าเราไม่ใช้รหัสเพียงแค่เราใช้ลิงก์นี้ในปั๊มนะก็สามารถไปใช้งานได้ที่ตัวเว็บไซต์นะ ก็จะไปลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ให้ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรใช้คลิปหน้าผม